วันนี้ไปตลาดได้เส้นเล็กมานะครับ แล้วก็ถั่วงอก เมนูวันนี้ก็ใช้ต้นหอมกับไข่ด้วยนะ ไปเดี๋ยววันนี้เราไปทำเมนูกัน เมนูวันนี้นะครับ ชื่อเมนูอะไรจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยว Peekorn จะตั้งให้ใหม่เลยแล้วกันนะ ก่อนอื่นเราก็แช่เส้นเล็กก่อนนะครับ ไปในน้ำนะ ก็สักประมาณ สิบ นาทีนะครับ ส่วนถั่วงอกเราก็มาล้างน้ำนะครับ ให้สะอาดนะครับ สัก สองสาม น้ำนะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็มาเริ่มเตรียมในส่วนของไข่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเจียวไข่นะครับ เราจะทำแบบไข่คนนะ แล้วก็ผัดอีกทีหนึ่งนะครับ เมนูวันนี้ก็ต้องยกเครดิตให้พี่เขานะครับ ที่ช่องแดงนะครับ ไปดูคลิปพี่เขามานะครับ แล้วน่าทำน่าทานมากนะครับ ก็เลยเอามาลองทำซะเลยนะครับ แต่จำชื่อไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวตั้งชื่อใหม่ให้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ไข่นะครับ เราก็จะเจียวประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตักพักไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาเริ่มในส่วนของน้ำซอสกันเลยนะครับก็ตั้งหม้อใส่น้ำมันนะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนของหอมนะครับ อันนี้เป็นหอมแดงนะครับ จริงๆต้องใช้หอมแดงนะครับ แต่ว่า Peekorn ไม่มีนะ ก็เลยใช้เป็นหอมแขกนะครับ ก็เจียวหอมแขกนะครับ ให้มีความหอมขึ้นมานะครับ พอเขาหอมขึ้นมาได้ที่นะครับ เราก็จะเริ่มปรุงกันเลย ก็เริ่มต้นนะครับด้วยซีอิ๊วขาวนะ แล้วก็น้ำมันหอยนะครับ แล้วก็เป็นน้ำมะขามเปียกนะครับ เข้มข้น แล้วก็เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวด้วยนะครับ แทนน้ำตาลทรายนะครับ เพิ่มความหอมเข้าไปด้วยแล้วก็เป็นซีอิ๊วดำนะครับ เอาเข้าไปแต่งสีนะครับของเราวันนี้ เส้นเล็กเราจะได้สีสวยๆนะครับ แล้วก็เป็นผงปรุงรสนะครับ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆ แล้วก็เป็นพริกป่นด้วยนะครับวันนี้ จากนั้นเราก็จะคนนะครับให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ ในส่วนนี้เป็นน้ำซอสนะครับ เดี๋ยวเราจะทำน้ำซอสให้เสร็จก่อน แล้วเราจะเอาเส้นนะครับลงมาคลุกนะครับ พอคนให้ทุกอย่างเข้าที่นะครับ เข้ากันแล้วนะ เราก็จะใส่ในส่วนของน้ำนะครับ เพิ่มลงไปนะครับแล้วก็คนนะครับให้เข้ากันนะครับ แล้วก็รอให้เขาเดือดนะครับ พอเดือดได้ที่นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ในส่วนของเส้นเล็กของเรานะครับ ลงไป ก็หยิบขึ้นจากน้ำแล้วใส่ลงไปได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะ คนๆนะครับ ยังไม่คนมากนะครับ แค่กดๆลงไปนะครับ เพื่อให้เขาดูดน้ำนะ ให้เขาดูดน้ำซอสนะครับ เข้าไปในเส้นนะครับ แล้วก็เริ่มเดือดนะครับ พอจากนี้เราก็จะใช้ส้อมนะครับ เป็นตัวคนนะครับ เป็นตัวคนนะครับ เพื่อให้เส้นเขาไม่เกาะกันนะครับก็ประมาณนี้แล้วเราก็จะใส่ในส่วนของไข่นะครับ ที่เราผัดไว้ตอนแรกนะครับ แล้วก็ถั่วงอกนะครับ แล้วก็ต้นหอมนะครับ ก็ใส่ลงไปพร้อมกันเลยนะครับ จากนี้เราก็จะเริ่มคนอีกรอบนึงนะครับ ด้วยส้อมนะครับ คนให้เขาเข้ากันนะครับ จากนี้เราก็จะใช้ความรวดเร็วนะครับ ของ Peekorn นะครับ เพราะว่ากระทะหรือหม้อไฟฟ้าของ Peekorn เนี่ยค่อนข้างร้อนนะครับ ก็จะต้องคนนะครับ แล้วก็คลุกเคล้านะครับ ให้เข้ากันนะครับ โดยเร็วนะครับ นี่นะครับ ก็เสร็จแล้วนะ ขอบอกเพื่อนๆนะครับ เมนูนี้อร่อยนะครับ แล้วก็น่าทานมากๆเลย Peekorn ก็ตั้งชื่อให้แล้วนะครับ เป็นเส้นเล็กผัดไข่แล้วกันนะครับ ก็ไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ ชื่อนี้ก็น่ารักดี เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ เมนูนี้อร่อยครับ แต่ถ้าจะให้แนะนำนะครับ ต้องมีส้มตำสักจานนะครับ ก็จะเข้ากันมากเลยนะครับ เพื่อนๆ ลองดูนะครับ เมนูนี้เส้นเล็กผัดไข่